ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับบิ๊กสระแก้วนะครับ แล้วก็นายพลนะครับคุณพ่อผมนะครับ อ่าวันนี้มี เอฟ ซี ติดตามมาเยอะ พ่อผมลงคลิปไปไรนะสามสี่ร้อยคอมเมนต์สามสี่ร้อยแชร์ทั้งนั้น วันนี้เลยมีคอมเมนต์หนึ่งนะลูกค้าถามว่าเอ่อเฮียพลเนี่ยมีวิธีการยังไงในการดูแลลูกน้องให้ไม่แตกแถว คือแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็การทำงานเนี่ยโอ้โหตรงเป๊ะมาก แล้วก็บริษัทก็เยอะ มีวิธียังไง อันนี้บอก เอฟ ซี หน่อยครับเผื่อจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย
มันต้อง ถามตัวเราก่อนว่าตัวเราเนี่ย มีความรักที่ท่วมท้นมีความรู้ที่ล้นหลามมีความเข้าใจที่ล้นฟ้าไหมเขามาทำงานกับเราเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกเนาะว่า ลูกเราลูกในสายเลือดลูกค้าผู้ให้เลือดลูกน้องคือผู้ดูแลเลือด แล้ววันนี้ถ้าสามลูกนี้มาทัดหน้าเทียมตากันก็ความรักเราก็เต็มหัวใจความรู้เรามันก็เต็มจักรวาลที่เราจะต้องมอบให้กับเขาแล้วถามว่าความรักที่เราให้เขาแล้วเมื่อเขามาเป็นลูกเราแล้วน่ะ เราจะหล่อเลี้ยงเขายังไง ให้เขากินอิ่มนอนหลับแล้วเราจะหล่อหลอมเขายังไงให้เขาทำงานด้วยความเต็มอกเต็มใจ ฉะนั้นแล้วเราจะปกครองเขาแบบไหน โลกใบนี้ ที่สุดคือทหาร ไม่ว่าจะเกิด การสู้รบไม่ว่าจะเกิดการต่อสู้ใดๆขึ้นมาในแผ่นดินทหารเนี่ย ประเทศไทยนะครับคุณจำพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัวเลยปกครองแผ่นดินโดยธรรมดูแลนาประชาราษฎร์รักษาราชอาณาจักรทหารเนี่ยยามมีศึกสงครามอ่ะมีทหารเท่านั้นที่จะลงไปสนามรบลงไปทำไมครับลงไปปกป้องอธิปไตยลงไปรักษาหน้าที่ลงไปรักษาแผ่นดินลงไปรักษา ให้กับทุกคนที่บนแผ่นดินนี้อยู่ด้วยความสงบและสันติสุขแต่ถามว่าเขารักตัวไหมเขารัก แต่เขารักหน้าที่เราก็เอาการปกครองตรงนี้มาบอกกับนักรบเราเพราะนักรบ เวลาเขาลงสนามมีอยู่สี่แน่ทุกคนจำไว้เลยนะครับหนึ่ง ลงสนามรบตายแน่รอดแน่บาดเจ็บแน่พิการแน่ แล้วทำไมทหารเขาถึงกล้าลงสนามรบเพราะเขามีหัวใจ ที่เป็นนายมีกายที่เป็นบ่าวแล้วเขามีดวงจิตที่เป็นธรรมยานว่าเขาเกิดมาแล้วถ้าเขาจะเป็นทหารเขาต้องรักษาชาติรักษาแผ่นดินรักษาทุกคนที่อยู่บนปฐพีนี้ให้อยู่อย่างสงบและสันติสุขแต่ตัวเขารักไหมเขารักแต่เขารักหน้าที่เขามากเราก็เอาการปกครองตรงนี้มาหล่อหลอมนักรบเราว่าเอาถ้าวันนี้คุณรักลูกค้าคุณน่ะ ถ้าคุณใช้วาจาที่ศักดิ์สิทธิ์พูดจาให้อ่อนหวานกายศักดิ์สิทธิ์ยิ้มหวานจิตใจที่คุณอ่อนน้อมที่คุณมีความเคารพมีความศรัทธาลูกค้า แล้วทำไมไหนเลยสิ่งที่ให้เขาไปน่ะเขาทำน่ะเขาได้ เพราะเราบอกเขาว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งมีเขาก็ต้องเอาสิ่งที่เขามีคือสินทรัพย์เขาเนี่ยออกมาใช้ให้มาก ทำทุกวินาทีให้ได้ ทำทุกนาทีให้ดีทำทุกชั่วโมงให้จริง แล้วคุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราสอนเขาแบบเนี้ยแล้วเขาจะหลงทางไหมทุกคนเราเขาบอกแพ้ชนะเสี้ยววิ แต่คุณทำทุกวินาทีคุณทำได้ทุกนาทีคุณทำดีทุกชั่วโมงคุณทำจริง แล้วคุณหมุนไปกับเวลาน่ะคุณให้เวลาแต่คุณไม่เคยปล่อยเวลาแต่คุณให้เวลาไปแล้วคุณใช้เวลาด้วยการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขก็จะกลายเป็นว่ารู้แล้วทำทำแล้วรู้สิ่งที่มันไม่รู้มันจะรีบกลับมาหาตัวรู้อย่างไวเพราะเขาไม่เผลอ อันนี้คือหลักธรรมที่เราใช้กับ ทุกคน ไม่เลือกว่าเขาจะเป็น นักรบหรือลูกน้องไม่เลือกว่าเขาจะเป็นลูกค้าผู้มีอุปการะคุณหรือจะเป็นเพื่อนหรือเป็นลูกเราเราใช้หลักธรรมตรงนี้หล่อหลอมได้หมด แล้วพอเราใช้ตรงนี้ให้กับเขาเขาก็มีความความรู้เพราะเราหล่อหลอมเขาทุกวันให้กายเขาเป็นทองให้สมองเขาไปทำทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วไหนเลยล่ะครับ เขาจะไม่มีความรักที่ไปให้กับลูกค้าแล้วไหนเลยเขาจะไม่รู้หรอว่าเขาวันนี้รักเราถามว่าวันเนี้ย เราให้ความรักเขาไป เราบอกเขาเลยว่าคุณต้องเอาความรู้ที่ล้นหลามเอาความเข้าใจที่ล้นฟ้ามารองรับ แล้วต้องเอาสิ่งที่คุณรองรับนี้รับรองว่าจะเอาไปทำให้ได้ เกิดอย่างที่คุณให้ อยากที่คุณมีแล้วคุณจะสมใจอย่างที่คุณปรารถนาทุกคนก็จะต้องมาหนึ่ง ปกป้องป้องกัน ทำยังไงที่สิ่งที่เราให้ไปแล้วเขาจะทำให้ กายเขาเป็นทองสมองเขาพิธรรมให้เกียรติมันค้ำตัวให้ศักดิ์ศรีมันค้ำใจเขารู้แล้วเพราะเราเคยสอนเขาว่าใจคือนายกายคือบ่าว วันใดถ้าคุณปล่อยให้นายไปอยู่ที่อุ้งเท้าแล้วคุณให้เท้าให้บ่าวมาเป็นนายเรียบร้อย แต่เมื่อวันใดนายใช้ความสามารถคือความเป็นกลางไกลเกลี่ยกว้างไกลไปอย่างกล้าแก่ง วันหนึ่งที่คุณจะพลาดอย่าไปคิด เดือนหนึ่งที่คุณจะเผลอหมดไม่มีสิทธิ์ คุณก็จะมีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยเมื่อคุณเป็นผู้ให้แล้วคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้มันจะไปไหนมันตามคุณมาแน่นอนเพราะความสว่างรุ่งเรืองคือพระอาทิตย์ตะวันออก แล้วทำไมเมื่อคุณวิ่งไปทางออกน่ะแล้วทำไมไหนเลยคุณจะไม่ได้ เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะครับ อันนี้ก็คือฝากไว้ว่านี่คือระบบที่เรามาใช้กับนักรบของเรา ว่าเราคือเฮียพล คือในพลนักรบของเราคือนักรบในพลแค่นั้นเองเราก็ใช้หลักธรรม
นักรบก็คือลูกน้อง
ลูกน้อง
นะเดี๋ยวเผื่อแฟนเพจ เอฟ ซี ยังไม่เข้าใจแต่ว่าเราใช้ระบบนี้เป็นระบบทหาร
อืม
ก็ถึงว่าทำไมถึงลูกน้องแต่ละคนหรือนักรบเนี่ยไม่แตกแถวเลยเพราะว่าใช้ระบบนี้เลย
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้สุดท้ายฝากป้าฝากบอก เอฟ ซี สุดท้ายสั้นๆอีกสักนิดนึง
อืมก็ ให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับเกิดมาบนแผ่นดินนี้ เราจะตอบแทนอะไรให้กับคุณแผ่นดิน เราเกิดมาแล้วเรามีศาสนาเรา จะมองให้รู้ไหมว่าศาสนาที่เราคิดดีทำดีพูดดีทำดีพูดจริงทำจริงเราจะได้อะไรในอานิสงส์นะครับอันนี้คือความจริงที่อยากจะบอกเงินทองมันของสมมุติ แต่ มีมูลค่าแต่เราจะเอาคุณค่าของเราเนี่ยไปยอมได้ให้เป็นเสียสละเป็นเสียเปรียบได้เพื่อที่เราจะเอาตรงนี้ไปสร้างเป็นบารมี ให้เกิดเป็นอานิสงส์ให้เกิดเป็นเสบียงบุญเพราะเสบียงบุญเนี่ยเรายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งใช้ยิ่งมี จะติดภพติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติยามคับขันเราก็จะคับคั่ง ยามเรามั่นคงเราก็จะมั่งคั่งมั่งมีแล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ไปไหนก็มีแต่คนรัก จะไปไกลไปใกล้ก็มีแต่เทวดาคอยนิยมคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนเรา ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้มันเป็นความจริงที่เราทำอยู่ทุกเสี้ยววิของเราลมหายใจเข้าเราศรัทธาเราหายใจออกเรามีเมตตา เราทำอย่างนี้ได้แล้วก็มีแต่ความรุ่งเรืองแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณป้ามากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ